คุณเคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งพยายามเร่งรีบกับชีวิตมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้น เราใช้เวลาทั้งชีวิตตามหาบางสิ่งบางอย่าง ที่เราคิดว่าจะทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ดี ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือแม้แต่เป้าหมายที่เราวางไว้ แต่บางครั้งยิ่งเราไล่ตามมันมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งห่างไกลออกไปทุกที ความจริงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างหนึ่ง ที่เราอาจลืมไปก็คือ บางครั้งการหยุดวิ่ง แล้วปล่อยให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน กลับทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น เพราะชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมา ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามความต้องการของเรา แต่ชีวิตมีจังหวะและช่วงเวลาของมันเสมอ ลองนึกถึงดอกไม้ แม้เราจะพยายามบังคับให้บานก่อนเวลา โดยการรดน้ำ ใส่ปุ๋ย หรือเร่งมันแค่ไหน ดอกไม้ก็จะไม่บานเร็วกว่าที่ธรรมชาติกำหนดไว้ มันจะบานก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมของมัน ชีวิตเราก็เช่นกัน บางเรื่อง เร่งไปก็ไม่ได้เร็วขึ้น ยิ่งเราเร่งตัวเอง บังคับตัวเอง หรือกดดันตัวเองมากเท่าไหร่ เรากลับพบว่าผลลัพธ์ที่ได้ มักเป็นความเครียด ความวิตกกังวล หรือความผิดหวัง เพราะแท้จริงแล้ว ชีวิตกำลังสอนให้เราเรียนรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีจังหวะที่ดีที่สุดของมัน เหมือนฤดูกาลที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ใบไม้ย่อมผลิใบ และร่วงหล่นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ หรือฝืนความเป็นจริง การรอคอย ไม่ได้หมายความว่าเราไร้ความสามารถ แต่การรอคอยคือการแสดงถึงความเข้าใจและการยอมรับ ว่าสิ่งที่เหมาะสมกับเราจะเกิดขึ้นในเวลาที่ถูกต้องเสมอ ลองถามตัวเองดูอีกครั้ง เราเคยเร่งรีบบางอย่าง แล้วทำให้เรามีความสุขได้จริงๆหรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว ความสุขที่ยั่งยืนกลับมาจากช่วงเวลาที่เราได้ผ่อนคลาย และปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปในจังหวะของมันเอง เมื่อเราเริ่มวางใจ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะหยุดพัก เมื่อนั้น เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริง อาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดไว้เสมอ เวลาคือผู้รักษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตของเรา ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวด ผิดหวัง หรือสูญเสีย ในตอนที่ความทุกข์เข้ามาเยือน เรามักคิดเสมอว่าจะทำอย่างไร ให้ผ่านช่วงเวลานั้นไปให้เร็วที่สุด เราอาจพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึก พยายามลืม หรือแม้แต่บังคับตัวเองให้ก้าวต่อไปทันที แต่สิ่งที่เราลืมไปก็คือ เวลาเป็นผู้รักษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอ ทุกบาดแผลของหัวใจ ล้วนต้องการเวลาในการเยียวยา ความเศร้า ความเสียใจ หรือแม้แต่ความผิดหวังที่เราคิดว่าจะไม่มีวันลืม กลับค่อยๆเลือนลางไปตามวันเวลา การยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ คือจุดเริ่มต้นของการรักษา เราต้องให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับหัวใจ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วเราจะพบว่าความเจ็บปวดนั้น ย่อมมีวันจางหายไปในที่สุด การให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน คือการดูแลตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเรากำลังบอกกับชีวิตว่า เราเชื่อมั่นในพลังของเวลา และเชื่อมั่นในความอ่อนโยนของชีวิตที่จะช่วยเยียวยาเรา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และเมื่อวันเวลาผ่านไป เราจะค้นพบว่าทุกบาดแผลในอดีต กลับกลายเป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิต ทุกความทุกข์ที่เราเคยเจอ สอนให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้น ความผิดหวังที่ผ่านมานั้น ทำให้เราเรียนรู้ที่จะเข้มแข็ง เพราะเวลาไม่เพียงแค่รักษา แต่ยังมอบของขวัญที่ล้ำค่ากลับมา นั่นคือความเข้าใจ ความเข้มแข็ง และหัวใจที่อ่อนโยนมากขึ้นกว่าเดิม จงเชื่อมั่นในจังหวะของชีวิต ในวันที่เรารู้สึกสับสน ไม่แน่ใจว่าเราควรทำอะไรต่อไปดี เราอาจเผลอคิดว่า ชีวิตกำลังเดินไปผิดทาง หรือบางครั้งก็รู้สึกว่าชีวิตกำลังนิ่งอยู่กับที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ความจริงแล้ว ทุกอย่างมีจังหวะของมัน จังหวะที่บางครั้งเราอาจมองไม่เห็น แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น ทุกชีวิต ทุกเหตุการณ์ ถูกจัดวางไว้แล้วในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด บางสิ่งที่เราคิดว่าควรได้มาแต่กลับยังไม่ได้ ไม่ใช่เพราะชีวิตไม่รักเรา แต่เพราะชีวิตกำลังจัดเตรียมเราให้พร้อม ก่อนที่จะมอบสิ่งนั้นให้ ลองย้อนกลับไปมองชีวิตที่ผ่านมา เราจะพบว่าเหตุการณ์มากมาย แม้แต่สิ่งที่เราเคยรู้สึกว่าแย่ที่สุด สุดท้ายกลับนำพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ ทุกความล่าช้า ทุกความผิดหวัง คือการเตรียมเราให้พร้อมรับสิ่งที่เหมาะสมที่สุด การเชื่อมั่นในจังหวะของชีวิต คือการวางใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลเสมอ เป็นการเชื่อว่าทุกอย่างถูกจัดเรียงไว้แล้วอย่างลงตัว หน้าที่ของเราคือทำสิ่งที่อยู่ในมือของเราให้ดีที่สุด แล้วปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล เมื่อเราเชื่อมั่นในจังหวะชีวิต เราจะไม่รู้สึกว่าชีวิตเร่งรีบเกินไป เราจะไม่พยายามควบคุมทุกอย่างจนเกินจำเป็น แต่เราจะเริ่มรู้จักรอคอยอย่างสงบ มั่นคง เพราะเรารู้ว่าในจังหวะที่ใช่ สิ่งที่เรารอคอยจะเดินทางมาหาเราเอง เชื่อมั่นในจังหวะของชีวิต แล้วเราจะพบว่า สิ่งที่เราเฝ้ารอจะคุ้มค่ากับการรอคอยเสมอ ชีวิตกำลังพาเราไปสู่ที่ที่เราควรอยู่ และเมื่อถึงวันนั้น เราจะเข้าใจเองว่าทำไมเราต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อน เพราะชีวิตไม่ได้ผิดพลาด ทุกจังหวะ ทุกก้าวที่เรากำลังเดิน ล้วนถูกจัดวางไว้แล้วอย่างดีที่สุดเสมอ บางทีการรอ คือบทเรียนที่มีค่ายิ่งกว่าเป้าหมาย ในชีวิตของเรา มีเป้าหมายมากมายที่เราเฝ้ารอ เราใช้เวลามากมายเพื่อไล่ตามสิ่งที่เราเชื่อว่า จะทำให้เรามีความสุข จนบางครั้งเราอาจลืมมองว่า ช่วงเวลาที่เราใช้ในการรอคอย กลับมีค่ามากกว่าการได้มาซึ่งเป้าหมายเสียอีก ในช่วงที่เราต้องรอ ชีวิตได้สอนบทเรียนสำคัญให้กับเรา เราได้เรียนรู้ที่จะอดทน ได้รู้จักตัวเองในมุมที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และที่สำคัญที่สุด คือเราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ปล่อยให้ใจไปติดอยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทุกๆการรอคอย ล้วนเป็นช่วงเวลาของการเติบโตภายใน ช่วงเวลาที่ทำให้เราได้เข้าใจชีวิตลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราได้ค้นพบว่าความสุขแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไปถึงเป้าหมายอย่างเดียว แต่กลับอยู่ในระหว่างทางที่เราได้ใช้เวลาไปกับมัน ลองมองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าช่วงเวลาที่เราเคยรู้สึกว่ายาวนานเกินไป กลับเป็นช่วงที่ทำให้เราเติบโตอย่างงดงาม ทุกครั้งที่เรารอคอย เราจะได้สัมผัสกับความเข้มแข็งของตัวเองที่เพิ่มขึ้น ได้สัมผัสกับความอ่อนโยนของใจ ที่สามารถรอได้อย่างสงบ บางครั้งสิ่งที่เราได้จากการรอ มีค่ามากกว่าสิ่งที่เรากำลังตามหา เพราะเมื่อเราถึงจุดหมาย เราจะรู้ว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดอาจไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่กลับเป็นตัวเราเอง ที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจากการรอคอย ดังนั้น อย่ารีบเร่งจนมองข้ามคุณค่าของช่วงเวลาที่ต้องรอ เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราค้นพบระหว่างทาง อาจเป็นของขวัญที่ล้ำค่ากว่าเป้าหมายที่เราตามหามาทั้งชีวิต การปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ คือการวางใจในจักรวาล หลายครั้งในชีวิต เราพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เราเชื่อว่า ถ้าเราวางแผนทุกอย่างไว้อย่างดี เราจะมีความสุข แต่บ่อยครั้ง เรากลับพบว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ที่เกินกว่าความสามารถของเรา ที่จะควบคุมได้ และเมื่อเรายิ่งพยายามควบคุม เรายิ่งรู้สึกว่าชีวิตหนักขึ้น ความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งก็คือ ชีวิตมีจังหวะที่ถูกต้องของมันเอง และการยอมรับว่าเราไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมทุกอย่าง กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราเบาสบายขึ้นกว่าเดิม การวางใจในจักรวาล หมายถึงการที่เราเชื่อมั่นว่า ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ล้วนมีเหตุผลและถูกกำหนดไว้อย่างลงตัวแล้ว เมื่อเราเชื่อแบบนี้ เราจะรู้สึกสงบลง เราไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องกังวล และไม่ต้องเหนื่อยกับการพยายามบังคับสิ่งต่างๆ การปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน ไม่ใช่การยอมแพ้หรือการละทิ้งเป้าหมาย แต่เป็นการเปิดพื้นที่ในหัวใจของเราให้กับความเชื่อมั่น ว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่ดีที่สุดจะปรากฏขึ้นเอง จักรวาลรู้เสมอว่าเราต้องการอะไร บางครั้งเราอาจไม่เข้าใจว่า เหตุใดเราถึงต้องเจอกับความล่าช้า แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะค้นพบว่า ทุกความล่าช้านั้น มีไว้เพื่อเตรียมเราให้พร้อมกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้น เมื่อเราปล่อยมือจากการควบคุมทุกสิ่ง และปล่อยให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน เมื่อนั้น เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการวางใจในพลังที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต เมื่อถึงเวลาที่ถูกต้อง สิ่งที่เหมาะสมที่สุดจะปรากฏขึ้น และในที่สุด เราจะเข้าใจว่า จักรวาลไม่เคยผิดพลาด และทุกสิ่งถูกจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว เราต้องเรียนรู้ที่จะวางใจในจังหวะของชีวิต ปล่อยให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ล้วนต้องการเวลาในการสร้างขึ้นมาเสมอ เมื่อเรายอมรับในพลังของเวลา เราจะพบว่าความสุขและความสงบที่แท้จริง อยู่กับเรามาตลอด เพียงแค่เรารู้จักหยุดพัก อดทนรอคอย และให้เวลาได้ดูแลเราอย่างอ่อนโยน หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องประตูสู่จิตจักรวาลของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอบคุณที่รับชม